ค่ะฆาตกรโหดที่ใช้ค้อนฆ่าน้องกอหญ้าสาวข้ามเพศ แลกกับเงิน 1,400 พาเมียไปเที่ยวบางแสนวันนี้เนี่ยตำรวจคุมตัวออกมาสอบปากคำเพิ่มนะคะก่อนที่จะส่งศาลฝากขังอาร์ตบอกนอนไม่หลับเลยเพราะว่าได้กลิ่นน้องกอหญ้าตามตัวไปตลอดเวลา
มีกระจิตกระใจไปเที่ยวบางแสนอยู่อะค่ะพี่
ก็ตอนนั้นผมเห็นที่ว่าเป็นตำรวจก็เลยเอ๊ะตำรวจรถตำรวจมาผมเลยขับรถออกไปกับแผนไปบางแสนเลย
เอาน้องเดินน้องเดิน
รู้สึกผิดกับภรรยาตัวเองบ้างไหม
อ๋อรู้สึกครับ
อืมแล้วอย่างตอนนั้นที่ไปเที่ยวเราได้สำนึกไหมคะกับสิ่งที่เราทำ
อ๋อ
หรือว่าไปเที่ยวปกติ
ก็โหคิดตลอดกลิ่นน้อง
ระวังนะระวังนะระวังนะ
เขาก็ตามมาด้วย
อืม
กลิ่นตามถึงบางแสนเลย
อืม
เราสัมผัสได้ถึงน้องเข้ามาหาใช่ไหม ได้กลิ่นนะได้กลิ่น
กลิ่นเลือดหรือกลิ่นอะไรคะ
กลิ่น ที่เขาแบบทำผมมา
อืม
เขาเหมือนแบบไปทำผมแล้วมีกลิ่นใช่ไหมครับ
อืม
ร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขึ้นรถขึ้นรถ
ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่านายอาร์ตยุทธพลผู้ต้องหาเนี่ยใบหน้ายังคงแจ่มใสไม่ได้มีอาการเครียดแม้จะไม่มีพี่น้องมาเยี่ยมก็ตามค่ะ